ไหมนะหรือจะได้กินแค่เฉพาะ อาหารคนนะคะ <laughs> ทักทายกันค่ะทักทายยามแลงนะคะทักทายยามค่ำนะคะช่วงแรงๆเนาะอากาศดีๆนะคะอากาศมื้อนี้รู้สึกว่าจะไม่อบอ้าวสักเท่าไหร่นะคะแต่ว่าก็มีร้อนๆอยู่เนาะ ก่อนอื่นนะคะสวัสดีนะคะสำหรับเพื่อนๆของเราเนาะที่ เข้ามานะคะในช่องของวายุภัทรฟาร์มนะคะวันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวันนะคะเวลา 16.05 น.นะคะช่องวายุภัทรฟาร์มของเรานะคะมาทักทายเพื่อนๆเนาะ ทุกๆภูมิภาคนะคะไม่จะเป็นภาคเหนืออีสานใต้ออกตกนะคะคือถ้าเพื่อนๆเข้ามาแล้วก็แวะมาทักทายกันแวะมาเล่นด้วยกันนะคะสำหรับเพื่อนๆที่เป็นเพื่อนบ้านของเรานะคะทุกๆประเทศทั่วโลกนะคะที่รับชมไลฟ์สดของเราได้เราก็ยินดีต้อนรับเนาะ วันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวันนะคะที่เรามาพบปะกันนะคะภายใน สตรีมสดนะคะของแอปแดงเนาะวันนี้ก็ ทำงานไปด้วยนะคะทำงานไปด้วยไลฟ์สดทักทายเพื่อนๆของเราไปด้วยเนาะวันนี้ก็รู้สึกว่าจะไม่ได้กินหญ้าเขียวแน่มื้อนี้ <laughs> ย่านไม่ได้กินหญ้าเขียวอยู่เด็กๆเรา <laughs> ยืนแบบ ทำไงดีล่ะทีนี้ <laughs> มาทักทายกันเลยโอ้กล่อง สดใสซะเหลือเกินหงฟ้าทำอะไรอ่ะลูก ฮะตัวเล็กทำอะไรลุกขึ้นหน่อยสิ ยามันยาบ่ท่านใดอันนี้อยู่ หญ้ายังไม่ได้เยอะเลยนะเนี่ย อ่ะกินฟางก่อนนะลูกนะเพราะว่าพอเจ้าบ่ท่านใดมาดิ พ่อเจ้ายังไม่มานะ อ่ะกินฟางก่อนนะลูกนะ อ่ะ ผมหิวข้าวดีครับสวัสดีค่ะขอบคุณที่แวะเข้ามาเล่นด้วยกันนะคะ อยู่จังหวัดไหนมั่งคะอยู่จังหวัดไหนกันเอ่ยนะคะสำหรับเพื่อนๆที่ เข้ามาทักทายกันนะคะผมหิวข้าวอยู่จังหวัดไหนครับ วันนี้เราก็เหมือนเช่นทุกวันนะคะวันไหนที่เราขึ้นไลฟ์สดนะคะเราก็ทำกิจกรรมไปด้วยนะคะทำกิจกรรมไปด้วยแล้วก็ทักทายเพื่อนๆไปด้วยนะคะ วันนี้ก็เป็นช่วงค่ำแต่ว่าเมื่อนี้ยานบ่ได้กินหญ้าอยู่ <laughs> ไม่มีใครตัดหญ้าเลยวันนี้ไม่มีใครตัดหญ้าเขียวเลย <laughs> ผมอยู่สุรินทร์ครับยินดีที่ได้รู้จักนะคะสุรินทร์ฝนตกบ่ค่ะสุรินทร์ฝนตกไหม สวัสดีครับพี่อยู่บ้านไหนครับอยู่อำเภอพนมไพรค่ะคุณกรณิกาเนาะถ้าอ่านไม่ผิดคุณกรณิกานะคะเราอยู่อำเภอพนมไพรนะคะวายุภัทรฟาร์มอยู่ที่อำเภอพนมไพรจังหวัดร้อยเอ็ดนะคะ ขอทอทำไปทั่ว น้องชื่ออะไรคะอ๋อชื่อช่องหรือว่าชื่อช่องหรือว่าชื่อเราเอง <laughs> ถ้าชื่อช่องก็คือวายุภัทรฟาร์มนะคะ แต่ว่าชื่อเจ้าของช่องก็คือเอาเป็นชื่อเล่นเนาะชื่อกระแตนะคะ ขอบคุณที่แวะเข้ามาเล่นด้วยกันนะคะ ชื่อเล่นผมคือโทมัสอ๋อ ยินดีที่ได้รู้จักค่ะ ชื่อเล่นชื่อกระแตนะคะ เรียกง่ายๆก็คือกระแตนะคะเป็นเจ้าของช่องเนาะ ขอบคุณที่แวะเข้ามาเล่นด้วยกันนะคะ ที่ทักทายกันนะคะ พูดง่ายๆก็คือเราทักทายกันไปเรื่อยๆเนาะ <laughs> วันนี้ก็คือเป็นวันว่างๆนะคะ วันว่างๆนะคะ ชื่ออะไรคะ ขอชื่อเล่นนะคะ ชื่อเล่นชื่อกระแตค่ะ ส่วนชื่อช่องของเราก็คือวายุภัทรฟาร์มนะคะสำหรับเพื่อนๆที่แวะเข้ามาแล้วก็ทักทายกันด้วยนะคะ อยู่ภาคไหนกันเอ่ย ฝนตกไหมอะไรพวกนี้นะคะ ส่วนบ้านเราก็คือแห้งแล้งค่ะ ฝนไม่ตกเลย อาจจะมีครึ้มๆแล้วก็มีลมมีฟ้าร้องนิดนึง แต่ก็ไม่ตก แห้ง <laughs> ผมอยู่จังหวัดกาฬสินธุ์ฝนไม่ตกเลยเหมือนกันค่ะร้อยเอ็ดก็คืออาจจะตกเป็นโซน แต่ว่าคือตรงที่เราอยู่นี่คือฝนเพิ่งตก2รอบ แต่ก็ไม่ได้หนักหนาอะไรนะคะ แห้งมากแล้วก็ร้อนมาก <laughs> ร้อนจริงๆค่ะ อ๋อ I love you ฉันรักคุณ thank you ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ ที่ส่งความรักมาให้นะคะ ขอบคุณเพื่อนๆนะคะ วันนี้รู้สึกว่า คอมเมนต์เพื่อนๆมาเยอะนะคะ ดีใจสุดๆเลยนะคะ เพราะว่าช่องของเราก็คือช่องใหม่เนาะ เป็นช่องใหม่ที่เราเปิดช่องขึ้นมานะคะ ที่เราเปิดช่องขึ้นมา เพื่อนๆตอบรับขนาดนี้ก็คืออบอุ่นมากแล้วนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ อากาศบ้านเพื่อนๆเป็นไงบ้างก็คอมเมนต์กันเข้ามาด้วยนะคะ ทางร้อยเอ็ดรู้สึกว่าฝนสิตกยากค่ะเพื่อนๆบ่ฮู้ว่าเป็นอีหยัง รู้สึกว่าจะ แล้งละ น่าจะแล้งละปีนี้ คุณผู้บ่าวสา ผู้บ่าวสาเอานอน ผู้บ่าวสานอนเอาอันข้างกายย่างขารอจะกินหญ้าอยู่ <laughs> รอจะกินหญ้า ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์เลยนะคะสำหรับเพื่อนๆที่แวะเวียนกันเข้ามาเนาะ วันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวันนะคะ เราว่างๆก็คือ ช่วงนี้ก็ทักทายเพื่อนๆกันหน่อยนะคะ เพราะว่ายังไงเสียเราก็ ช่องแดงคือเราไม่ค่อยได้เข้าไลฟ์จริงๆนะคะ ถ้าจะ <laughs> ตรงไหนเหรอครับ อะไรนะ ตรงไหนเหรอครับ ถ้าจะโดน เน็ตอะไรอะ งง ถ้าจะโดนเน็ตหรืออะไรเนี่ย ถ้าจะดู เน็ตอะไรโอ้ ไม่เข้าใจนะคะ <laughs> ไม่เข้าใจงงงงงเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ <laughs> เอาใหม่นะคะเอาใหม่ โอ้ห่อนห่อนห่อน รู้สึกจะร้อนอยู่นะรู้สึกจะร้อนนะ ค่ะรู้สึกจะร้อนอยู่นะ อันนี้ก็คือพ่อพันธุ์ของเรานะคะส่วนมากอันนี้ก็คือ signature ของเรานะคะน้อง หงฟ้านะคะ ควายตัวเล็กของเราดาราประจำช่องนะเนี่ย สาวน้อยหงฟ้าของเรานะคะ เป็นลูกสาวของแม่หงหยกเนาะ สำหรับ <laughs> มีการพิมพ์หัวใจผมอยู่ในห้องแอร์โอ้ <laughs> อยู่ในห้องแอร์ก็คงจะเย็นดีนะคะก็คงจะเย็นดีไหนบิ๊กบอยครับอ๋ออยากดูบิ๊กบอยใช่ไหมคะ เดี๋ยวให้ดูนะคะภาวะแวด ธานินวงเวียนคุณธานินวงเวียนภาวะแวดล้อมบวก <laughs> อยากดูบิ๊กบอยใช่ไหมคะ นี่ค่ะพี่บิ๊กบอยกำลังจะไปเล่นน้ำในอ่างแล้ว น่ะ กำลังจะเล่นน้ำในอ่างแล้ว <laughs> นี่ค่ะ คุณ ขอบคุณนะคะที่แวะมาทักทายกันค่ะธนินวงเวียนภาวะแวดล้อมบวกบวกมากค่ะบวกจนร้อนระอุเลย นี่คือพี่บิ๊กบอยนะคะสงสัยห่อนค่ะสงสัยจะร้อนจัด มุดน้ำเล่นในอ่างแล้ว ตัวจริง ถ้าดูตัวจริงไม่ได้ดูในกล้องที่อยู่โซนไกลนะเขาจะเป็นตัวลึกตัวสูงขึ้นเยอะอะค่ะพี่บิ๊ก ขอบคุณนะคะเพื่อนๆที่แวะเข้ามาเล่นด้วยกันนะคะ สงสัยเป็นแฟนคลับพี่บิ๊กบอยไหมผมหิวข้าวนะ <laughs> เออ นะคะอันนี้คือพี่บิ๊กบอยนะคะ พี่บิ๊กจะก็เล่นน้ำเถอะพี่ เป็นไดก็เล่นนี่เอาหัวมุดเลยบ่หัวมุดถังน้ำเลยบ่หัวมุดอ่างน้ำเลยบ่ คุณณัฐมนการขอบคุณนะคะที่แวะเข้ามาทักทายกันนะคะขอบคุณมากๆนะคะ ใช่ครับแฟนคลับพี่บิ๊กขอบคุณค่ะขอบคุณแทนพี่บิ๊กนะคะ ช่วงนี้ปล่อยแปลงบ่อยมีผอมลงเลยนะ ช่วงนี้ปล่อยแปลงบ่อยแล้วก็แม่พันธุ์เข้ามาหาแล้วก็รู้สึกว่าจะผอมลงนิดนึงนะคะ เริ่มจะให้อยู่ในคอกแล้วแหละพี่บิ๊ก เราจะไม่ปล่อยเท่าไหร่แล้วนะคะ อีกหน่อยก็คงจะเริ่มเอาเข้าคอกให้เขาอยู่ในคอกแล้ว สงสัยห่อนสงสัยจะร้อนหนัก ขอบคุณนะคะที่เป็นแฟนคลับพี่บิ๊ก <laughs> พรมายัง ธานินวงเวียน พรมายังหมายถึงอะไรคะ หมายถึงอะไรเอ่ย อ่ะ ไปแล้วไปแล้วไปทางโน้นแล้วผู้บ่าวสุดหล่อเพิ่นได้ยินเสียงพ่อเพิ่นมา <laughs> คิดว่าจะต้องได้กินหญ้าแน่ๆ <laughs> เนี่ย หน้าตาหล่อจิ้มลิ้มมากนะคะสำหรับพี่บิ๊กบอย ขอบคุณเพื่อนๆนะคะที่แวะเข้ามาทักทายกันนะคะ แพลตฟอร์มนี้ก็คือเราก็ไม่ค่อยได้เข้าเท่าไหร่นะคะวันนี้ก็เป็นอีกวันที่ว่างๆเนาะก็เลยอ่ะ เข้ามาเล่นกันหน่อยนะคะ สำหรับแพลตฟอร์มนี้ ได้ยินเสียงพอมาแต่ละตัวนี่พากันแบบ เลิศเลอเพอร์เฟกต์หันหน้าหาอย่างเดียว <laughs> ผู้ตัดหญ้าเพิ่นได้ดิผู้ตัดหญ้าเพิ่น ผมเพิ่งมาเห็นวันแรกอ๋อขอบคุณมากค่ะขอบคุณที่แวะเข้ามานะคะยินดียินดีมากๆเลยนะคะสำหรับคุณกรณิกาเนาะขอบคุณนะคะที่แวะเข้ามาเล่นด้วยกันนะคะสไตล์ในช่องเราบ้านเราก็คือ ถ้าเป็นการไลฟ์สดนะคะส่วนมากเราจะไลฟ์อยู่ที่ ฟาร์มเรานะคะอยู่ที่ คอกควายของเรานะคะก็คือการนำเสนอของเราในการไลฟ์สดก็คือจะเป็นการที่เราเลี้ยงสัตว์นะคะช่วงค่ำส่วนมากเราถ้าจะไลฟ์สดเราจะไลฟ์ช่วงค่ำนะคะกิจกรรมภายในฟาร์มของเราเนาะไม่ว่าจะเป็น บ่ว่าสิเป็นการ ที่เราให้อาหารข้นเขานะคะหรือว่ากิจกรรมที่เราพาเขาทำไม่ว่าจะเป็นการอาบน้ำให้เขาหรือว่าเวลาไอ้ที่เราจะให้เขากินหญ้ากินฟางอะไรพวกนี้อะค่ะ พี่บิ๊กกินอะไรล่ะครับ ตอนนี้คือกินอาหารข้นเสร็จแล้ว <laughs> รอกินหญ้าเขียวนะคะรอกินหญ้า พ่อเขาเพิ่งกลับมา <laughs> พ่อเขาเพิ่งกลับมานะคะก็จะตัดหญ้าให้แล้วก็จะได้เวลาตัดหญ้าให้เขากินแล้วนะคะอันนี้ได้ยินเสียงเจ้าของมาเนี่ยโอ้พากันลุก บึมบั่มเลยลูก หล่อ หล่อใช่เล่น อันที่จริงที่ชื่อกรณิกาคือชื่อ ใดของผมผมชื่อจริงชื่อ กฤษดา รักวสาอ๋อ ค่ะ ชื่ออะไรก็ยินดีนะคะ กรณิกาคือชื่อยายผมอ๋อค่ะ มีหน้าเหมือนชื่อผู้หญิงเนาะที่แท้เป็นชื่อของคุณยายนี่เองนะคะชื่อเพราะมากค่ะชื่อเพราะมาก คุณยายชื่อเพราะมากนะคะ ค่ะ ชื่อเพราะมากๆเลยนะคะ อันนี้คือเนี่ยพี่บิ๊กบอย ผมชื่อกฤตภักดิ์ใช่ไหมคะ ถ้าอ่านไม่ผิดเนาะ ยินดีที่ได้รู้จักนะคะ ยินดีที่ได้รู้จักค่ะ ยินดีที่ได้รู้จักนะคะ ขอบคุณที่แวะเข้ามาเล่นด้วยกันเนาะ กิจกรรมภายในช่องของเราก็จะประมาณนี้ค่ะ ก็จะประมาณนี้เลยช่วงค่ำนะคะ ก็คือให้ดูนะคะ วิถีชีวิตในการที่เราเลี้ยงควายเนาะ ยินดีที่ได้รู้จักมากๆเลยนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆที่แวะเข้ามาเล่นด้วยกันเนาะ นานๆค่ะ นานๆเราจะเข้าไลฟ์สดครั้งหนึ่งนะคะ แต่ถามว่าแอปแดงเนี่ย ถ้าเวลาที่ไลฟ์สดนะก็คือเพื่อนๆเข้ามาเยอะนะ อ่ะ ดูท่าทางผ่อนคลายของหนุ่มหล่อ <laughs> ท่าทางผ่อนคลายของหนุ่มหล่อ <laughs> ฉันเฝ้ามองเพื่อนรักของฉันตัวนั้น ใครเนาะนี่ อัศจรรย์รอพอ ฉันเฝ้ามองเพื่อนรักของฉันตัวนั้น ตัวไหนนะ <laughs> ตัวไหนนะคะ ตัวไหนอยู่เนี่ยก็มี อันนี้ก็คือเด็กน้อยซิกเนเจอร์นะเนี่ย เด็กน้อยซิกเนเจอร์ สาวน้อยหงฟ้า ตัวเล็กๆน่ารักน่ารัก ส่วนมากจะชอบกระดิกหูทักทายนะ อ่ะทักทายหน่อยลูก กระดิกหูหน่อยเร็ว กระดิกหูทักทายหน่อยนะคะ เนี่ยจะประมาณนี้ อยู่แบบนี้ก็มีความสุขค่ะ อยู่แบบนี้ก็คือความสุขเนาะ ความสุขแต่ละคนก็ไม่เท่ากันนะ ผมเห็นมีหมูตุ๋นด้วยใช่ไหมครับ ที่เป็นหมูอะครับ ใช่ค่ะ แต่ว่าหมูตุ๋นน่ะจะอยู่ข้างในบ้าน ไม่ได้เอาออกมาโซนนี้นะคะ หมูตุ๋นเป็นหมูแคะ ซึ่งเราไปดูควาย เราไปดูควาย ฟาร์มอื่น คิดอาจจะไปดูควาย จะไปซื้อควายพวกนี้แหละ แต่ว่าทีนี้ก็คือไปเห็นหมูแคระน่ารัก ตัวเล็กๆน่ารักอ่ะ ตัวจริงเขาน่ารักมากนะคะ สำหรับหมูตุ๋น กำลังเหมือนว่าอาจจะด้วยเป็นแถวเราก็คือไม่มี แถวเราก็คือไม่มีอะค่ะ ไปเจอมาก็เลยอ่ะ ขอแบ่งมา1ตัว น่ารักมากค่ะ การเลี้ยงก็คือเลี้ยงเหมือนสุนัข เลี้ยงเหมือนแมวเลย เลี้ยงเหมือนแมวนะคะ เขาจะกินนมกินอะไร แต่ว่าเจ้าของที่เป็นเจ้าของเดิมเขาก็บอกว่าให้หยุดกินนมได้แล้ว แต่เหมือนเขาจะยังหิวอยู่ เราก็เลยให้กินนม น่ารักค่ะหมูตุ๋น <laughs> นานแล้วกับการขอโทษ อะไรเนาะนี่เนาะ ฉัน ready จัง คุณจำได้ไหมตอนคุณอ่านคำผิด น่าจะเข้าใจผิดไหมจำไม่ได้นะคะจำไม่ได้ หมูที่ลงช่องของเราก็คือหมูแคระนะคะเป็นหมูแคระตัวจริงจะตัวเท่ากระเปี๊ยกนี่แหละ ตัวไม่ใหญ่เท่าไหร่นะแต่เราจะถ่ายใกล้ๆเหมือนเขาจะใหญ่ แต่ที่จริงแล้วก็ประมาณเท่าสองกำปั้น ไม่ใหญ่นะเป็นหมูแคระ แต่ว่าถามว่าเขามีโอกาสใหญ่ไหมตามที่ศึกษาดูก็เหมือนว่าจะมีโอกาสใหญ่อยู่นะคะ นานแล้วกับการขอโทษคุณฉันจำได้ ผมอยากเห็นหมูตุ๋น หมูตุ๋นนี่ต้องเป็น เดี๋ยวจะทำเป็นคลิปสั้นๆนะคะเพราะว่าหมูตุ๋นไม่ได้อยู่ตรงฟาร์มตรงนี้หมูตุ๋นจะอยู่ข้างในบ้านยังไม่ได้เอาเข้ามาตรงนี้นะคะเดี๋ยวจะทำเป็นคลิปสั้นๆให้ดูนะคะมีเวลาเดี๋ยวจะทำเป็นคลิปสั้นให้ดูแกน่ารักมากนะหมูตุ๋นเนี่ย <laughs> เป็นหมูแคระตัวเล็กๆอะค่ะเป็นหมูแคระตัวเล็กๆเพิ่งจะเอามาได้ประมาณ2 อาทิตย์ เหมือนเราไปเจอแล้วอดไม่ได้อดใจไม่ได้ถ้าเป็นคนรักสัตว์น่ะจะอดใจไม่ได้ที่จะอยากได้ที่จะอยากเอามาดูแล เพราะว่าเขาตัวเล็กๆน่ารักมากเหมือนกับ ถ้าจะเปรียบเหมือนกับอะไรอะสุนัขตัวเล็กๆปอมๆอะไรพวกนี้ <laughs> น่ารักค่ะน่ารักเข้าไปดูในช่องก่อนก็ได้นะคะเดี๋ยวจะเอามาให้ดูเดี๋ยวจะเอามาให้ชมเราเพิ่งเอาลงช่องได้ประมาณ 2-3 วันเองนะคะแล้วก็ตอนนี้คือเขายังไม่เชื่องเท่าไหร่เขาก็จะเหมือนกลัวๆอยู่แต่ถ้าหมูพวกนี้เนาะตามที่ศึกษาตามที่เจ้าของเดิมถามเจ้าของเดิมเขาบอกถ้าเลี้ยงดีๆถ้าเราเลี้ยงเราเล่นกับเขาเนี่ยจะเหมือนกับที่เราเลี้ยงสุนัขเลี้ยงแมวที่เชื่องๆเลย นะคะแฟนคลับพี่บิ๊กบอยผมก็เลี้ยงหมูเหมือนกันครับเป็นหมูแคระหรือหมูอะไรครับหรือว่าหมูบ้านเราธรรมดาเป็นหมูที่เราเลี้ยงไว้ขายไหมหรือว่าเป็นหมูแคระคะ หรือว่าเป็นหมูสายพันธุ์อะไร เออ <chuckles> แต่ก่อนนี่ พ่อกับแม่ก็เคยเลี้ยงเหมือนกันนะคะหมูแต่เราก็เพิ่งหยุดเลี้ยงไป นะคะเพราะไม่ค่อยมีเวลาหลายๆอย่างไม่ค่อยมีเวลา เลี้ยงทุกอย่างก็ไม่ได้เนาะ เลี้ยงทุกอย่างก็ไม่ได้ ฉันมาสนับสนุนคุณแล้วขอให้คุณมีวันดีๆขอบคุณค่ะอัศจรรย์รอพอขอบคุณนะคะแต่คือ จำไม่ได้จริงๆนะคะขอบคุณที่ผ่านทางเข้ามาและสนับสนุนกันนะคะขอบคุณมากๆเลยขอบคุณจากใจเลยนะคะ แฟนคลับพี่บิ๊กบอย <chuckles> หมูแคระครับ อ๋อ เลี้ยงเยอะไหมคะ เลี้ยงเยอะไหม อันนี้คือเอามาแค่ตัวเดียวนะ เพราะว่าเห็นเขาน่ารัก เห็นเขาน่ารักตัวเท่าเนี้ย เหมือนไม่ถึง2กำปั้นไหม ที่เราเอามาเนี่ย ตัวเท่าเนี้ย เพิ่งเอามาได้ประมาณ2อาทิตย์ค่ะ เอามาได้ประมาณ2อาทิตย์ ทีแรกก็คือไม่ให้กินนมแล้ว แต่ว่าเหมือนเวลาเขาเห็นเรากินนมกินอะไรเขาอยากกินน่ะ ทีนี้ก็เลยลองให้กินดูแล้วเขาก็ไม่ท้องเสียอะไรก็เลยซื้อให้เขากินทุกวัน เขาก็เลยแบบเหมือน แต่ว่าไม่ยอมกิน ไม่ยอมดูดจุกนม เขาจะกินแบบเอาถ้วยมาแล้วเทใส่ถ้วยแล้วก็ดูดกิน แบบนี้เลยนะคะ เลี้ยงตัวเดียวค่ะ เลี้ยงพอน่ารักน่ารัก ก็ถ้าเราเวลาไม่เยอะเนาะ เราทำหลายอย่างอยู่นะคะ วันนี้ผมเห็นรถชนเสาไฟสดๆร้อนๆเลย ที่ไหนคะ คนปลอดภัยไหม ที่ไหน ผมเลี้ยง2ตัวครับ เลี้ยงมา4เดือนแล้วครับ โตขึ้นเยอะไหมคะ โอกาสที่เขาจะโตแบบ มีมากไหม เพราะว่าตามที่เราดูพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ของเขา เขาก็โตระดับหนึ่งอยู่นะ ไม่ใช่แบบแคระแกนเลย โตระดับหนึ่งอยู่ ขอลาก่อน ส่งยิ้มให้คุณแล้ว ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ คุณอัศจรรย์รอพอ ขอบคุณนะคะ ที่แวะเข้ามาเล่นด้วยกัน ยินดีนะคะ ยินดีมากนะคะ เลี้ยง4เดือนนี่ตัวโตเท่าไหร่คะ โตเท่าขา โตเข้าขาเข่าไหม <chuckles> โตเยอะไหม โอ้ยตกใจ ตกใจพี่บิ๊กแก้วก็ได้เนาะ <chuckles> ลอยมาข้างหลังกันแต่ย่ำใดนี่ลอยมาแต่ข้างหลังกันแต่ย่ำใด <chuckles> โอ้ร้อนร้อนร้อน ร้อนสุดๆ อากาศเริ่มร้อนแล้ว อากาศร้อน ร้อนมากนะคะ โอ้ย เจดอน หญิงดอนคนเก่ง หญิงดอนคนสวย หญิงดอนไม่ลุกเลยเหรอลูก หาสาวสวยไม่ลุกเลยเหรอ อ่ะ มาแล้ว <chuckles> โอเคนะคะ โอเคนะคะ สำหรับไลฟ์นี้เราขอบคุณมากๆนะคะ สำหรับเพื่อนๆที่แวะเข้ามาเล่นด้วยกันนะคะ ที่แวะเข้ามาทักทายนะคะ ทุกๆดวงตาทุกๆบ้านเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นผ่านทางการเข้ามา หรือว่ามาส่งกำลังใจ ตั้งใจมาส่งกำลังใจ ตั้งแต่เริ่มต้นจนจบไลฟ์เลยนะคะ ผมอยู่ในห้องแอร์เย็นมาก ผมเปิดแอร์ 24 องศา เปิดพัดลมเกียร์ 3 โอ้โห สบายเลยค่ะแบบนี้ เย็นมากนะคะ <laughs> ยินดีกับความเย็นเลย คุณสมจิตนะคะ ขอบคุณที่แวะเข้ามาเล่นด้วยกันนะคะ ช่วงค่ำๆแบบนี้ก็คือช่วงที่ถ้าเรามีเวลาเราก็จะไลฟ์สดนะคะ ทักทายเพื่อนๆของเราเนาะ อย่างน้อยๆก็เป็นการเปิดค่าการเข้าถึงนะคะ ให้กับช่อง ขนาดตัวหมูแคระผมประมาณ เท้าสองข้าง เท้าสองข้าง อ๋อ อันนี้ 3-4 เดือนก็ประมาณนี้เนาะ ก็ถือว่าโอเคอยู่นะคะ น่าจะตามที่ดูพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ ตามที่ดูพ่อพันธุ์แม่พันธุ์เขาก็ ตรงเข่าพอดีอะค่ะ ตัวพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ของเขาที่เราเอามาด้วยอะ ก็จะประมาณตรงเข่าพอดี ตรงเข่าพอดี แต่ว่าเวลาที่เขาตัวโตคือตัวเขาจะเป็นรูปหัวใจเลย ตัวเขาจะเป็นรูปหัวใจ น่ารักมาก นะคะ ก็เลยอดใจไม่ไหวที่จะเอามาลองเอามาดู แล้วเจ้าของเขาก็แนะนำถ้าเราจะเลี้ยงแบบเลี้ยงเหมือนสุนัขเลี้ยงเหมือนแมวเอาแค่ตัวเดียวก็พอ ประมาณนี้เราก็เลยอ่ะตัวเดียวก็ตัวเดียว โอ้ยยายหงเฮ็ดอีหยังอะลูกนั่น โอ้ย <laughs> พี่กินข้าวหรือยังครับผมยังไม่กินเลย ยังค่ะ ยังไม่ได้กินเลยนะคะ กินข้าว ก็ช่วงประมาณสักทุ่มสองทุ่มโน่นอะค่ะ กินข้าวตอนค่ำก็จะประมาณนั้นนะคะ ก็จะไม่ได้กินแต่หัววันเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าการที่เราอยู่บ้านนอกนะคะ การที่เราต้องทำงานก็คือเราจะไม่ได้กินข้าวหัววันเท่าไหร่นะคะ เราจะกินช่วงประมาณทุ่มสองทุ่ม ประมาณนั้นเลยนะคะ เสร็จสิ้นจากภารกิจโน่นแหละถึงจะได้เข้าบ้าน อันนี้ก็คือเป็นบ้านสวนแล้วก็อยู่กับฟาร์มนะคะ โซนนี้ก็คือเป็นบ้านสวนอยู่กับฟาร์มเนาะ โอเคนะคะ ขอบคุณนะคะสำหรับเพื่อนๆที่แวะเข้ามาเล่นด้วยกันนะคะ เดี๋ยววันหน้าถ้าเรามีเวลาเราจะมาทักทายกันใหม่นะคะสำหรับไลฟ์นี้ขอบคุณทุกดวงตา ขอบคุณสำหรับทุกๆกำลังใจทุกคอมเมนต์เลย วันนี้อบอุ่นมากๆนะคะสำหรับเพื่อนๆที่แวะเข้ามาด้วยกันเนาะซึ่งช่องของเราก็เป็นช่องเล็กๆ เป็นช่องใหม่นะคะ ฝากเพื่อนๆนะคะ เข้ามาเล่นด้วยก็แล้วกันนะคะ วันนี้เพิ่งได้แมวมาครับ มันเดินลงมา <laughs> อ่ะ <laughs> ดูแลเขาด้วย ดูแลเขาด้วย พี่เคยนอนดึกไหม ผมเคยนอนประมาณตีหนึ่ง ถึงเที่ยงคืนประมาณนี้แล้วก็เที่ยงคืน ก็เคยนอนค่ะ ส่วนมากก็จะประมาณ4 ทุ่ม 4 ทุ่มกว่ากับ5 ทุ่ม ถึงจะนอนนะคะ เพราะบางทีเราก็การที่เราอยู่กับออนไลน์เนาะ เพราะเราไม่ได้ทำแค่แพลตฟอร์มเดียวนะคะ เราจะไปที่แพลตฟอร์มสีฟ้าด้วยนะคะ แล้วก็สีดำด้วย สีแดงด้วยนะคะ สลับกันในการที่ เปิดโอกาสเนาะเปิดโอกาสในโลกโซเชียลทุกทางนะคะ โอเคนะคะสำหรับเพื่อนๆของเราขอบคุณมากๆนะคะถามไถ่กันเดี๋ยววันหน้านะคะฝากเพื่อนๆเข้ามาเล่นด้วยฝากเพื่อนๆเข้ามาทักทายกันด้วยนะคะสำหรับไลฟ์นี้เราขออนุญาตลงไลฟ์นะคะมีความสุขมากๆนะคะบ๊ายบายค่ะ